โอเค สวัสดีนะฮะ คลิปนี้นะครับก็เราจะมาทำ SSL ให้กับ UniFi Network ของเรานะครับ ก็คือการทำลิงก์ให้มันมี e ลูกกุญแจนั่นแหละ e กุญแจล็อกนั่นแหละฮะ คือจริงๆแล้วปกติก็คงไม่ได้ต้องทำกันหรือว่าอะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะ ใช้ลิงก์มันในการ redirect กับ Guest Control นะครับนะฮะ ก็คือไปที่เดิมนะครับ เขาที่จำได้ไหมว่ารอบที่แล้วเราบอกไว้ว่าเว็บนี้เขาของเขาเนี่ยก็จะมีสคริปต์ทั้งหลายเนี่ยเราจะไปที่ UniFi Let's Encrypt นะครับนะฮะ SSL ของ Let's Encrypt นะครับ ให้ ขวาตรงนี้แล้วก็คัดลอกนะครับ แล้วก็ไปที่ แล้วก็ไปที่ ไอ โปรแกรมที่เราจะ SS เข้าไปหามันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ใช้ wget เหมือนเดิม พอได้แล้วเราก็เป็น sh เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ bash ไป นะครับ อ่ะก่อนเปิดเดี๋ยวเช็คก่อนลืมเปิด port forward ก่อนเนาะเปิด port forward เนี่ยถ้าเราจะทำเนี่ยมันต้องเปิด880นะครับ80แต่อาร์ตจะเปิดอันนี้เผื่อไปด้วยเลย8443 8443คือทำไมเปิดเพราะว่าตอนที่ทำ UDM อ่ะมันต้องใช้สองอันนี้ มันจะ redirect บ้าบอคอแตกมั้งประมาณนั้นนะครับเปิดแล้วเดี๋ยวมาปิดไม่เป็นไรเปิดไปก่อนเปิดทำเสร็จแล้วก็ค่อยมาปิดนะฮะอันนี้ด้วยนะครับ firewall เนี่ยก็ไปใส่กรุ๊ปแล้วก็ทำเป็นกรุ๊ป UniFi ไว้นะครับแล้วก็ใส่เนี่ย80 8443อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ คือเราไม่รู้มันต้องเปิดอะไรยังไงบ้างแต่ที่ทำอ่ะอย่างเงี้ยคือผ่านนะฮะก็คือ WAN in นะครับก็มาที่ destination นะฮะ ก็คือ any ไปก่อนแล้วก็ค่อยมาที่ UniFi นะครับก็เปิดอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยทุกอันนะฮะ LAN out LAN local WAN local LAN WAN out นะครับแล้วก็มา LAN in LAN out local in local out อะไรเงี้ยก็นั่นแหละ LAN local LAN in LAN out นะครับก็ทำประมาณนี้นะฮะที่ทำเมื่อกี้อ่ะก็ไปโหลดสคริปต์ตามนั้นนะครับแล้วก็พอนั่นปุ๊บก็กด enter ได้เลยนะฮะอันนี้เดี๋ยวตอนนี้เราต้องมาลุ้นกันว่า ไอ้ ดักที่เราเนี่ยจะโดนแบนหรือเปล่านะครับเพราะว่า เมื่อวานเราทำ คือมันต้องทำเพราะมันวนหลายรอบจริงๆ ถ้ามันไม่ทำมันก็ไม่ได้ไงเออแล้ว เราเอาไปใส่เองมันก็ไม่บูตเหมือนแบบ เราใส่ไม่ครบอ่ะเออจริงๆมันต้องเอาไปใส่เออนั่นแหละหลายอย่างเออช่างมันเถอะแต่ ทำตามนี้แหละง่ายดีคือถ้าคนอื่นปกติก็ทำตามนี้แหละครั้งเดียวจบ ไม่ต้องแบบ ไปเดาเอง ทำ SSL เนาะ เพราะจริงๆมันจะมีแบบ ไฟล์ SSL มันจะมี3ไฟล์ใช่ไหมมันก็จะเอาไปใส่1แล้วมันก็ค่อยไปทำเป็นเข้ารหัส P12 PK12 อะไรก็ไม่รู้อะสักอย่างอีกเออมัน ค่อนข้างหลายอย่าง run script ไปเลยง่ายกว่าแล้วในตอนนั้นเราก็คงอาจจะแบบ งงอ่ะมันก็เลยแบบไม่ได้อันนี้ก็ set time zone นะฮะ มาถึงมันก็จะให้ set time zone ก่อนซึ่งอันนั้นมันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับเราก็จะไปที่เอเชียนะฮะแล้วก็จะไปที่แบงกอกนะครับ เย้ นะฮะแล้วก็เก็บทุก certificate ไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ถามว่าอันนี้ใช่ไหมก็จะว่าไม่ใช่ แล้วก็อันนี้คือเลยอะไรเงี้ย เคยแบบทำหลายๆรอบหลายๆรอบแล้วมันหยุดใส่เราอ่ะแกเขาจะคิดดูสิ ทำไมรู้ที่มันอยู่ว่าให้มัน fail over แล้วเอาเน็ตตัวอื่นมาวิ่งอ่ะมันวิ่งทันทีเลยแต่พอเสียบกลับว่าเอ้าแม่งหยุดอีกแล้ว นี่ อันนี้ก็คือ import เราจะรู้ว่ามันทำงานไม่ทำงานให้เราดูตรงนี้ เออแต่มันแล้วแต่คนเนาะว่าเขาใช้โปรแกรมอะไรแต่อย่างเราอ่ะจะดูตรงนี้เนี่ยพอมันเด้งสูงสูงสูงแล้วเดี๋ยวมันจะ peak ก็คือเสร็จแล้วนั่นแหละเห็นไหมบอกแล้วว่าเสร็จแล้วนะครับ แต่อันนี้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัว 80เนาะเราก็ต้องต่อ 8443 ลงไปแล้วก็ enter ปึ้ง เห็นไหมครับก็จะเป็นล็อกแล้วเห็นไหมปึ๊บ ถ้าเราอยู่ในโคมเราจะดูได้ใช่ป่ะว่าการเชื่อมต่อที่ปลอดภัยนะครับเราก็ดูใบรับรอง จะเป็นของ Let's Encrypt นะฮะจบแค่นั้นแหละ เท่านี้แหละครับมันก็จะเข้าได้แล้วนะฮะถ้าเกิดยูจะเข้าที่ไหนโดยเป็นชื่อเว็บอะ โดยเป็นชื่อโดเมนอะ เออถ้าไม่ทำ Cloudflare อ่ะมันก็จะไม่ได้ ESSL ใช่ป่ะแล้วถ้าไม่ได้ ESSL มันจะเข้าไม่ได้ถ้าอยู่ดีจะวิ่งตรงฟรึดเข้ามาเนี่ย เออก็ไม่ได้ก็คือก็ไปทำ SSL ให้มันซะจบแค่นั้นแหละนะฮะไม่ก็ทำ Cloudflare ก็ได้นะครับมันเข้าได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็วันนี้จบแค่นี้ก่อนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ